โอเค เป๊ะนี่แหละ position ที่ผมวางแผนไว้ คาตาฉลาด โอ้ my โอ้โดนปัด อุ้ย อุ้ย Encounter รอบนี้คือยูมิครับ ปูแจกเงินนั่นเอง เป็นหนึ่งใน encounter ที่น่ากลัวครับ กับ meta fast เก้าแบบนี้ คือการันตีมีคนเล่น fast เก้าแน่นอนครับ แล้วถ้าเงินเราไม่เยอะพอไม่ได้จับ spot fast เก้าเราก็จะเหนื่อยมากๆ The Hunt Shop ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัย รวดเร็วไม่มี refund มีบริการเติมเกมมือถือทุกเกม รวมทั้งเกมชื่อดังหลายๆเกม และสำหรับเกม tft ทางร้านก็มีบริการเช่นกัน ใครที่เล็งอะไรไว้ Little Legend บอร์ดหรือว่าตู้กาชา ก็อย่าลืมมาใช้บริการกันนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน เติมได้เลยที่ ไลน์ at The Hunt Shop comp ที่น่าเล่นที่สุดตอนนี้น่าจะเป็น fast เก้าบาชาน fast เก้าจักรนอตอะไรเงี้ย กับ katarina ตัวนี้เลย
Victory awaits.
โอ้โห มา comp ใหม่บ้างไม่เล่นแล้ว fast เก้า เปลี่ยน comp กันเถอะแล้วถ้าเปิดได้ Max Arcana แบบนี้เล่นเลยครับ ดีที่สุดของ katarina แหละ โอ้โห
Victory awaits.
ไอดีนี้ไม่ชื่อ inorin หรอ มันเป็น streamer mode ครับ ปิดชื่อ ทุกคนก็จะเป็นชื่อแบบดองแคทอาชินดองโก้อะไรเงี้ย spot คาตาตะโกนมาจากบ้าน คาตา คาตา reroll tier มันสูงมากเลยครับตอนนี้ เราน่าจะได้ test และตอกย้ำความ tier สูงของมัน ขอ item start คาตาได้ไหมครับ ถ้าจะมาขนาดนี้แล้ว หนึ่งสองสามโอ้โห ได้ด้วย Eight of Nine Heavyweight ไม่เอาครับ ไม่เอาครับกูบอกว่าไม่เอา อุ้ย โอ้โห แล้ว dupe คาตามาเลย เล่นไวก่อนได้นะ training ไม่เอาครับ Aim for the top กู top แน่นอน เราจะกล้าขนาดเล่น Aim for the top เหรอ เราก็ค่อนข้าง top แต่ไม่ top เท่าไหร่ ขออนุญาตหยิบ dupe
I will not hold back.
dupe มาก่อนเลยครับ dupe มาก่อนเลย
Victory awaits.
dupe เอามาชนะต้นเกม เพราะว่ามันเป็น Max Arcana อยู่แล้ว ผมกลัว Aim for the top ไปนิดนึงทุกคน มันถ้าผมแบบโดนยัดเยียดคาตามาสองดาวเลยผมอาจจะเล่น แต่ว่าอันนี้คาตาผมไม่ได้ยัดเยียดมาสองดาว คาตามันมาแค่ อ่าสองตัว ยังไม่มั่นหน้าขนาดนั้น มั่นแต่ก็ยังเกรงใจอยู่ โอ้ rakan อันนี้ดีกว่าปะขายเก็บสามสิบบาทได้ครับตรงนี้ มอไฟ Singularity อุ้ยมันทำ damage รอบๆเรื่อยๆว่ะโกงอยู่ แต่เราไหว Max Arcana ได้เรื่อยๆฮะตอนนี้ Max Arcana คือผลไม้ที่ดีที่สุดของ Katarina ครับ เพราะมันได้สเกล โอเค ต้นเกมเก็บสามสิบบาทแล้วเราจะรอไป roll หนักๆอีกทีนึงผมอาจจะได้ลองวิธีการวาง position แบบใหม่ของ Katarina ครับ น่าจะได้ลองแน่นอนมีวิธีการวาง position แบบใหม่ของ Katarina อยู่ทำไมถึงใส่คาริสตาผมติ๊กไว้เฉยๆเพราะมันเป็น Executioner ต้นเกมเผื่อผมลืมซื้อเป็นการเตือนสติเราด้วยว่าคาริสตาเล่นได้นะเว้ยอะไรเงี้ย ทีนี้ด้วยความที่ห้องนี้เป็นห้องปูครับเงินมันจะเยอะนิดนึงซึ่งเราจะทำไงกับเงินที่มันเยอะนิดนึงตรงนี้ เพราะว่า comp fast แปดอาจจะไต่เต้าขึ้นมากระทืบผมได้ ห้องแจกเงินแบบนี้ fast แปดจะเก่งครับเพราะว่าจะมีเงินเหลืออมารีตอน up level แปดในช่วง stage สี่เขาอาจจะโผล่มาสี่บาทสองดาวทุกตัวเลยผมหยิบคาตาดีกว่า คาตาเป็น item tank และเป็นคาตาตัวที่สี่ อัพเวลทีหนึ่งเติมอะไรเอ่ยเติมเอสเรียลหรอที่แย่คือผมไม่มี ไม่มี Executioner ครับพอมันไม่มี Executioner เนี่ย damage คาตามันไม่ crit เว้ยมันก็จะ damage ขาด อู้แล้วเจอฮอกมาวที่มี artifact แบบนี้ผมว่าผมไม่ไหวว่ะ กว่าจะฆ่าแบชชั่นตายผมว่าผมตายก่อน แบชชั่นมันหนาแบชชั่นมันหนา ผมต้องหาจอกก่อเวทเดี๋ยวผมต้องเล่นจอกก่อเวทที่ rakan ใช่ไหมเออเดี๋ยวผมต้องเล่นจอกก่อเวทที่ rakan ก็คือ Ionic Spark นี่ไงคาริซ่าเพิ่งมาวีนเอ้ย มันจะช้าอะไรขนาดนั้นมาไวกว่านี้ผมก็ชนะไปแล้วผมวางแบบนี้เลยได้ปะวะ มันเป็นการวางเพื่อดึงให้ตัวละครแนวหลังอีกฝั่งอะมาตีฝั่งเราตรงนี้ครับถ้าเขาอยู่ฝั่งขวามันจะเดินลงมา ตัวนี้มันจะเดินลงมา มันจะล่นระยะลงมา แล้วมันก็จะเป็นวงกลมตรงนี้ให้คาตาปาด โอ้นีโกะหนาวอ่ะ ไม่มีดูดเลือดด้วยผม โดนเนื้อมานะนีโกะมานาเยอะขึ้นนะครับไล่ skill ได้ช้าลง ในครั้งแรกแล้วก็ในครั้งต่อๆไปแต่มันเป็น มันเป็น protector อ่ะมันหนา อุ้ยแต่ Rakan heal โคตรฉลาดเลยว่ะแต่รู้จัด โอ้ my god เออโอเคชนะอยู่ ถ้ามาไวกว่านี้เราอาจจะไม่ต้องหาคาตาเยอะขนาดนี้ อัพเลย อัพเลยให้ตาหน้ามันเป็น shop level หกครับจะได้มีโอกาสเจอคาตาเยอะๆคาตามีวิดเอ็น เอาชิ้นไหนออกนาชอปะหรือว่าเอา Hand of Justice ออก ไม่ผมว่าต้องเอานาชอออก โอ้จริงๆตัวนั้นได้ใช้ผม รีบขายไป
As they weaken, so shall we grow strong.
โอเคมีรถต้านเวทมีนาโช nice มีรถต้านเวท nice โรถ ว้าว
Unmatched.
Victory awaits.
We never miss. Face light, dweeb.
What do you fight for?
อันนี้ผมวาง position เป็นแยกซ้ายขวาก่อนครับ เพื่อช่วย split อีกฝั่งให้แยกเป็น สอง กลุ่ม มันจะมีโอกาสรอดมากกว่า แล้วก็ฆ่าตัวละครได้ง่ายกว่าสำหรับ Katarina ครับ คาตาได้ชิ้นที่ สอง ขาดดูดเลือดชิ้นสุดท้ายก็คือ Hand of Justice ต้องเป็น Hand of Justice เพราะว่าจะได้ damage เยอะๆ สวย คาตาตัวนี้จะเก่งขึ้นเรื่อยๆจาก Max Arcana ครับ ผมเลยบอกว่า Max Arcana ดีที่สุด แต่ถ้าไม่มี Max Arcana เอาอะไรได้ Not Done Yet น่าจะได้เหมือนกัน ถ้าไม่ได้อีก ถ้าไม่ได้อีกก็คง Over nine thousand นะครับ แต่ว่าถ้า stat มันไปลงแบบเลือดอย่างเงี้ยมันก็ไม่แรง อีกอันถ้าต้องเล่นคาตาจริงๆก็ฮาโมแฮชครับ ช่วยทำ damage พอได้อยู่ Wand Overflow ปะหรือต้อง Tiny but Deadly ผมว่า Prismatic Ticket เกินจำเป็นครับ Overkill ไป Invest ก็ Oh my god คือห้องนี้เงินมันเยอะอยู่แล้วครับ แล้วคาตาเราเจอมาเยอะด้วย ไม่จำเป็นต้องเลือก augment เงินมาเพิ่ม อือหือ Battle Academia Emblem ดูดีนะ ผมไม่ค่อยอยากกด Tiny but Deadly เพราะคาตามัน blink อยู่แล้วครับ มันไม่ต้องการเดิน ดังนั้น Tiny but Deadly น่าจะไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ แพ้เสียงในหัว
I'll get us through this.
อู้บูบับแสง สิ่งที่จะทำให้คาตาเก่งโคตรๆแบบก้าวกระโดดก็คือไอเทมแสงครับ
Unmatched.
รอ ปั่นเป็นไอเทมที่
I'm going to enjoy this.
คาตาใช้ได้ ช่วงกลางเกมให้เล่นเป็น Battle Academia ห้า แล้วก็ Tech Executioner ไว้ หนึ่ง ตัวครับ แพ้เสียงในหัว แพ้เสียงในหัว เสียงในหัวที่ว่าไอเทมแสง ไม่เป็นไรมั้ง คิดว่าได้ Warmog แสง อุ้ยจริงๆ Warmog แสงเล่นได้นะแพนโดราไอเทมมันไว้ใจไม่ค่อยได้ครับ ถ้าใช้ได้ก็ใช้ก่อนดีกว่า
Boom, baby!
เล่นกันครับ ไม่รู้ว่ารอไปจะได้ชาติไหน ขอญาต Warmog แสงแล้วกัน แล้วก็อีกอันหนึ่งน่าจะต้องเกราะ เดี๋ยวผมหา Hand of Justice แล้ว ใช่ มัน โอ พี ครับ มันทำให้คาตาได้ดูดเลือดเพิ่มขึ้น แต่ว่าในนะตรงนี้ผมต้องยอม ผมต้องยอมบิวไม่ได้ ต้องยอม ต้องยอมเล่นอะถ้าไม่เล่นตอนนี้แบบอาจจะไม่ได้เล่น อาจจะได้เล่นอีกทีแบบเกมหน้า คิดง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ครับ Pandora ไอเทมแสงคือให้ไอเทมแสงมาหนึ่งชิ้นใช่ไหม แต่ถ้าเราไม่ได้เอามาใส่สักที ไม่ได้เอามาใช้สักที ก็เหมือนเราไม่มี augment นะครับ ยังไงก็ต้องรีบพยายามใช้ให้ไวที่สุด อืมนิดเดียว ถ้าเอา Battle Academia Emblem มา มันก็เล่นได้ครับ แต่ผมรู้สึกว่าไอเทมแสงมันทรงพลังกว่า ไอเทมแสงมันทำให้ตัวแบบตัวแบกหรือตัวแท้งแบบ spike ขึ้นทันทีเลย ผมอาจจะค่อยๆ keep เก็บเงินได้โดยที่ไม่ต้องรีบนะครับ ยิ่งรีบอาจจะส่งผลเสียต่อผมด้วย เพราะว่าในสถานการณ์ตอนนี้เลือดเรามีเยอะ ผมต้องพยายามรักษาการเงินดีๆครับ เพราะไม่ใช่แค่รีหา katarina สาม ดาวแล้วจบกับห้องแบบนี้ที่ทุกคนจะหา สี่ บาท สอง ดาวได้ไวเนี่ย ยังไงเราก็ต้องรีบอัพเลเวลแปดไปด้วยนะครับ เราไปจบที่ Battle Academia เจ็ดบวกกับ Rise ให้ไวที่สุด วันนี้ได้ Ash ไป แต่ว่าไม่มีผลอะไรเท่าไหร่เขาเอาต้านเวทไปทำเป็นไอ้นี่เฉยๆ Giant Mighty นี่ โอ้
Unmatched.
โอเค ถ้าอย่างนี้ผมต้องอัพเวลใช่ปะ อัพเวลแล้วไปรอรีอีกทีหนึ่งอะ
I'm here to win.
ราคาที่ผมมีตอนนี้มันน้อยเกินไปครับ แค่สามตัวเอง อัพเลเวลไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปรีหาทีหลังดีกว่า ใช่ครับมี dupe มี dupe แต่ว่าผมจะไม่เอา dupe อันนี้ใช้กับคาตา เพราะว่าคาตามันมาเยอะแล้ว ไหวปะตรงนี้ผมรีบอัพเลเวลเจ็ดเลยครับ เงินเหลืออยู่สามสิบบาทคือโอเคอยู่เพื่อกดดันอีกฝั่งครับ เพราะว่าสองบาทสามดาวมันเก่งมากสุดตอนนี้นี่แหละ ยังไม่ไหวฮะแบชชั่นมันหนา Unstop ผลไม้ของ rakan ยังไงก็ต้อง unstoppable นะครับ เพราะว่ามันจำเป็นต่อการวาง position แบบใหม่ของ katarina ลองมาแบบนี้ดูสิ ให้มันเดินลงมา นิโกะหนึ่งดาว เรียบร้อยนิโกะตาย Atomic <laughs> I am Atomic ผมต้องอัพเวลแปดก่อนไหม อ่า ได้แล้วครับ รอ dupe ใคร รอ dupe rakan เพราะว่าเราไม่สามารถ dupe คาตาได้ คือคาตามา มาเยอะ มาเยอะมากจนเราไม่ต้อง dupe ก็ได้ แต่ตอนนี้ผมก็คิดว่าผมจะเวลขึ้นไปเวลแปดก่อน เราค่อยว่ากัน เพราะว่าการรีหา rakan ตอนนี้ผมคิดว่าไม่ไม่น่าคุ้ม ห้องนี้มันให้เงินเยอะอยู่แล้วครับ เอาเวลแปดไปใส่ Battle Academia เจ็ดก่อนดีกว่า คิดว่าไม่น่าคุ้มนะ อู้โอเค
But I won't quit.
อ๋อฮะ ตัดฮิว สวยครับ ได้แล้วเว้ย ผมจะได้ test position แบบใหม่ของ katarina จริงๆสักที ว่ามัน work กว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวไหมพอเล่นจริงแล้ว ขาดตัดฮิวครับ โชะโชะอืม ขาดทีนึง ผลไม้ไม่ต้องรีละ ตามนี้ ต้องเป็น combat ครับ ผมอยากได้ combat Know Your Enemy ได้ damage เยอะสุดแล้วครับ เพราะเรามี trait หนึ่งที่หลาย comp มากจะใส่คือ Mentor
Be ready.
It ain't a party without a fight. It ain't a party without a fight.
Rubbing my head on you means you're mine.
อันนี้ผมต้องรีเพื่อหา Battle Academia ขึ้น เจ็ด ครับ เพราะถ้าแค่ใส่ตัวละครโง่ๆเข้าไปเนี่ยไม่ชนะแน่นอน จะลืมนะครับว่านี่คือห้องอะไร ห้องปู เราอาจจะโผล่ไปเจอบอร์ดที่ สี่ บาท สอง ดาวเต็มทั้งบอร์ดเลยก็ได้
I'm not here to make friends.
อู้ว้าว นั่นใช้นี่คอกมาวครับ ตั้งแต่เล่นมาจนถึงตอนนี้ผมยังไม่เคยได้เลยอยากได้บ้าง position แบบนี้คือคาตัวของ Rakan เนี่ยจะพุ่งเข้าไปข้างหน้าครับ มันจะพุ่งเข้าไปข้างหน้า แล้วก็คาตาเนี่ย โดนเล็งใช่ อุ้ย แย่ละ ไม่ตายวะ โดนยูมิ ยูมิมันเคาน์เตอร์คาตา ต้องวางในฝั่งที่ไม่โดนเล็งเป็นจุดแรก เดี๋ยวผมต้องลองวางแบบใหม่ เดี๋ยวผมลองดู ผมเพิ่งเคยลอง test position แบบนี้ ผมต้องดูข้อดีข้อเสียหรือว่าการวางของมัน จริงๆต้องการ item tank แบบอื่นนะเนี่ย อันนี้มันน่าจะยังไม่ดี มันดีได้มากกว่านี้แต่ โอเค แต่ต้องการชิ้นนี้ครับ อ่ะ ได้หมดเลยโลแล้ว เรามีตัดฮิวละมันต้องเป็นกากอยมันจะดีกว่าแล้วก้อนคลอแต่ผมไม่อยากรอเกราะเกราะมันช้าไป ไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหน ตีมาไม่ได้ด้วย โอ้แล้วเพิ่งได้เกราะเวนเลย ไม่เป็นไร เกราะนี้ใส่ให้ใครได้วะ อ่าเป๊ะ เป๊ะนี่แหละ position ที่ผมวางแผนไว้ เรียบร้อย การทำงานของมันคือแบบนี้นั่นแหละให้ Rakan พุ่งขึ้นเข้าไปตรงๆในแนวเดียวกับตัวของ katarina แล้วคาตาอ่าแล้วตัว Rakan จะเป็นตัวรับให้ katarina katarina ก็จริงๆแล้วจะไม่เป็นอะไรรอบแรกผมวางผิด เรียบร้อย เรียบร้อยโดนล้วงยับ โอเคเดี๋ยวต้องรอโรให้ได้ยูมิได้อันนี้นะ ที เอฟ หรอไม่ได้ใช้เลย ผมน่าจะต้องโร ให้เจอนี้ต้องรอคนนี้ตายคนนี้น่าจะตายปะผมกำลังคิดว่าผมเก็บเงินก่อนได้ ใช่ไหม อ่าแต่ถ้าตัวละครอยู่ตรงนี้ใช่ปะ มันมีแนวโน้มที่จะเดินมาช่องหนึ่งอ่าแต่มันติด rakan ก่อนโอเคพอแนวหน้าฝั่งนั้นเขาเดินมาช่องหนึ่งมันก็จะห่างจาก carry ปกป้องยากถ้า rakan สามดาวชนไหวอันนี้ rakan ไม่สาม ซึ่ง rakan ก็ต้องหนาพอที่จะทน damage ครับเพราะถ้า rakan ตายเมื่อไหร่ katarina โดนกระทืบเมื่อนั้น ผมว่าต้อง restabilize board ก่อน เก็บเงินชิวๆไม่ได้แหละครับต้อง re เพื่ออัปเกรดบอร์ดอาจจะต้องให้ rakan สามดาวไปเลย ตะกี้ถ้าไปฝั่งนี้น่าจะได้ ตะกี้ต้องพุ่งไปฝั่งตรงนี้ แล้วก็จริงๆด้วยราคามีแต่ต้านเวทอะมันไม่พอครับตะกี้มันต้องมีเกราะช่องที่สามกับช่องที่ห้าใช่ครับเนี่ยพอถ้าอยู่ตรงเนี้ยมันจะพุ่งมาตรงนี้พอดีแล้วมันจะพุ่งมาอยู่ตำแหน่งคาตา มันก็น่าจะดีกว่าแบบเส้นก๋วยเตี๋ยวแหละ katarina ก่อนหน้านี้จะวางเป็นแนวตั้งสองฝั่งใช่ไหมซ้ายสุดขวาสุดถ้าถามว่าแบบไหนดีกว่าผมคิดว่าแบบใหม่ดีกว่านะเพราะมันสามารถใช้ประสิทธิภาพของ Unstoppable ได้สุดเลยครับ
Victory awaits.
Let's get this sparkle party started.
Stand and fight.
Victory awaits.
อือฮึโอเค อือหือปั่นเป็นวงกลม ปั่น ปั่น Max Arcana มันแรงขึ้นเรื่อยๆนะขอแค่เราต้องมีชีวิตรอดอือ โอ้ยไม่พอ อือหือ แรงไป หนึ่งสองสามสี่ตายยัง ไม่ตายครับฝั่งนี้ได้สองดาวหมดแล้วผมต้องโลหมดตัวแล้ว ผมต้องโลหมดตัวตาหน้าตอนนี้ผมเหลือเลือดยี่สิบหกแล้ว สวย
I will break their line.
Unworthy of my blades!
Rakan ตัวเดียว โอเค
You got something to say?
อัพเลเวลได้ละ รออัพเวลได้ละรออัพเวลได้ละ หมับหมับ อยู่มีตายจบ โดนล้วงฮะ หมับ มันเป็น position ที่บังคับ เรียกว่าไงเดีย บังคับโดนปั่นแบบเนี้ย ซึ่งค่อนข้างน่ากำหมัดครับ แต่ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าตามเกมเป็นงี้เลย ขาดยูมิสองถ้าเรามียูมิสองน่าจะได้เราจะต้องรีต่อไหมตอนนี้น่าจะต้องการเคซันเต้เอามาทำให้ราคาหนาขึ้นนะครับห้าบาทพวกนี้น่าจะไม่ต้องเติมอะไร ตัวของไรซ์อันนี้โอเคแล้ว ผมอัพเก้าได้ไหม เกรงว่าอาจจะไม่ได้ด้วยซ้ำ
If you're not first, you're last.
โอเค อัพเก้าได้ละ ทางนี้อัพเก้าได้ละ damage แค่คาตาปกติน่าจะไม่พอครับ ต้องมียูมิมาช่วยด้วยหน่อยหนึ่ง อุ้ยย้ายเร็วหน้าไม่ทัน หมับหมับ ถึงฆ่าหมดทุกตัวแต่ถ้าเหลืออากาลิผมก็แพ้อยู่ดี อุ้ย stun สวย อุ้ยแล้วเร็วหน้ากันตัวของอันนี้ดีมากเลย มันซื้อเวลาให้ฝั่งซ้ายนานมากครับ กว่าไรซ์จะมาตีตัวราคาคือนานมาก ตายจบ ตายคือจบเรียบร้อย มงกุฎต้องสาบ Crown of Curse Crown of the Mafia stat มันบวกเยอะมากครับ แต่แลกกับการที่ถ้าตัวสวมใส่ตายคือแพ้เลย ต้องการอะไรก็ได้ให้ยูมีครับ จริงๆเอาอันนี้ก็ได้ เฮ้ย หรือบูบัฟอันนี้ก็ดี ไม่ฮะ เร็วหน้าแทง เร็วหน้าแทงมันเป๊ะกว่าคุณ ผมจะมีเกราะเกราะต้านเวทต้านเวทและ และเลือด รออัพเก้าเติมเคซันเต้ก็คือจบ แต่จริงๆแล้วผมอาจจะไม่เจอเคซันเต้ก็ได้ทั้งชีวิตนี้นะครับ เพราะว่ามันไปแล้วหนึ่งตัวสองตัวสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดก็เอาเรื่องอยู่ ผมว่าสุดท้ายเขาจะย้ายมาซ้ายคนนี้ อันนี้สุดท้ายก็จะย้ายมาซ้ายเหมือนกัน แต่ผมเชื่อว่าเขาจะย้ายกลับอีกทีหนึ่งถ้าเขาเห็นผม โอ้ไม่ได้ว่ะ ไม่สามร้อยคิวว่ะแย่ว่ะอุ๊ยแต่ฝั่งขวาฆ่าได้หมดเลยเนี่ยแต่ดีที่สุดคือให้คาตาอยู่ฝั่งเดียวกับตัวแบกอีกฝั่งครับจะได้มีโอกาสปาดโดนหมดเลยหรือเปล่า โอ้แย่แล้วคาตาไอ้นี่ตาย เพราะถ้าอยู่ฝั่งที่ไกลกว่ามีโอกาสที่ carry ฝั่งจะยิงคาตาตายเลยครับ Damn position ผิดก็มีจุกเหมือนกันครับเลือดเหลือสิบสามชิปหายแล้วชีวิตสุดท้ายแล้ว position ผิดทีโดน punish หนักมาก
For tranquility.
ใส่จันน่าน่าจะคุ้มสุดมันได้ซอริจิสด้วยเออใส่จันน่าดีกว่า อืม อืมสภาพไม่ต่างจากเดิมเลย อุ๊ย แต่คาตาฉลาด คาตาฉลาด โอ้ my คาตารอบนี้มันเด้งถูก โชะโชะอยู่ดีก็พุ่งไปหาตัวนั้นเฉยเหลือจะเชื่อโอเคอัพเวลเก้าแล้วเติมจันน่าได้ครับ เป็นข่าวดีเป็นข่าวดีอ่ะแล้วก็ข่าวดีที่สองคือเราติด top สามแน่นอน That's so good อือหือน่ากลัวมาก แต่เขาอาจจะกลัวเราเหมือนกันนะ ผมพอจะเข้าใจการวาง position แบบนี้แหละว่าต้องวางยังไงบ้าง key สำคัญอยู่ที่ตรงไหน เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังตอนจบ ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ที่หนึ่งแต่อันนี้คือ top สามผมว่ามันมาเยอะมาก คาตาเก็บมา หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ประมาณนี้แหละมั้ง จริงๆมันอาจจะเยอะได้มากกว่านี้ แต่ประมาณนี้คือปกติละ ห้องนี้เป็นห้องปู รวยแต่
Feel free to give up now.
comp ที่รอดคือ comp reroll อืม อืม สวย
I love a challenge. My pain, my power.
ตอนนี้เหลือแค่เล็ง position ครับ ตัวละครฮิตสองดาวหมดแล้ว ซึ่งผมจะพยายามเล็งให้ Katarina เนี่ยอยู่ฝั่งเดียวกับ carry เขาครับ ผมเชื่อว่าเขาจะย้ายไปขวาแหละ เอาไม่ย้ายเว้ย โอเค ตรงตามแก๊ป ตรงตามเนื้อเรื่องปะเนี่ย ตรงตามเนื้อเรื่องครับ ตรงตามเนื้อเรื่อง ตรงตาม story based on based on true story based on true story โอ้โหเรียบร้อยถึงตัว จบ หมดแล้วครับ damage เขาหายแล้ว อุ๊ย แต่ยังเหลือบรอม based on true story อุ๊ย แต่เอาเรื่องอยู่อะ damage เขาไม่ได้มีแค่นี้ครับ damage เขาหนักอะโอเค มีทั้งคอกมาวยาซูโอะบรอม แล้วก็ ที เอฟ อะครับสามตัวสี่ตัว เหลือหนึ่งหนึ่งจ้ะหนึ่งหนึ่งเพราะฝั่งนี้ตายไปแล้วฝั่งนู้นต้องการหาอะไรหาเลโอน่าสองผมต้องพยายามซื้อดักเลโอน่าไว้ อยู่นี้ เขาได้ ที เอฟ สองแล้วด้วย แล้ว ที เอฟ นั้นน่ากลัวมาก ย้าย ผมว่าเขาย้าย โอเค ดีปะวะ ดีปะวะ โอ้แต่ ที เอฟ รอดหมดเลยอะโอ้ ที เอฟ ยังรอดอะ ที เอฟ ยังรอดอะโอเค ไม่รอดแล้ว เยี่ยม เหลืออีกสองไฟ เหลืออีกสองไฟ อืม จริงๆผมว่าจันน่าดีกว่าเนาะเพราะด้วยความเป็นเซริจิสหรือเปล่าวะ หรือพี่เต้แม่งดีกว่าวะ พี่เต้มันอาจจะดีกว่าเว้ยเซริจิสมันได้นิดเดียว พี่เต้มีสองชีวิตอะแต่ผมต้องรอพี่เต้สองก่อน เทคนิคการขยับ position คือให้ขยับในวินาทีสุดท้ายครับ ไม่งั้นเขาแก้ทางเราได้ก่อน วางเหมือนเดิมแต่เอายาโซไปอยู่ตรงนั้น แล้วเอา ที เอฟ กับคอมาอยู่ไกลๆโอ้โดนปัดแย่ละ โอเค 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 รอบตะกี้คือเกือบแพ้แล้วครับบรอมเหวี่ยงคาตาแล้วเอ็ดออมไนมันเด้งพอดี เขาขาดตัดฮิวโอ้เขามีอยู่แล้วอ๋อแต่เขาเอา item ไม่เทียบ บางทีในวงล้อตอนท้ายเกมเนี่ยแทนที่เราจะไปหาสิ่งที่เราอยากได้เราตัดสิ่งที่เขาต้องการก็ได้เหมือนกันนะครับ เอาล่ะสิ่งที่ผมต้องแก้เพิ่มเติมมาคือทำยังไงก็ได้ให้คาตาไม่โดนบรอมปั่นครับแล้วมันจะมีจุดจุดหนึ่งที่ผมสามารถเปลี่ยน position ไปได้อยู่ จริงๆอีกหนึ่ง key ที่สำคัญคือตำแหน่งเลโอน่านะครับเดี๋ยวมีเล่าให้ฟังช่วงท้าย <laughs> รอบนี้ตัดเลยรอบนี้ผมเข้าข้างหลังรอบนี้ตัวหลังตายหมดแล้วและแน่นอนว่า อุ้ยโอเคยาโซตายยาโซตายทุกตัวตายทุกตัวตายเออเออ position position อุ้ย อุ้ย Yes! Position is king กูชนะใช่ไหมโอเค วู้ แต่เกือบแล้วบรอมตัวนั้นน่ากลัวมากจริงๆ คือแบบตัว damage ของ comp นั้นอ่ะมีอยู่สามตัวครึ่งอ่าตัวแรกคือคอกมาตัวที่สองคือ ที เอฟ นะครับตัวที่สามคือยาโซอีกครึ่งตัวคือบรอมแล้วคุณดู item บรอม ไอ้บ้าเอ้ยสุ่มบอทเติร์ดเฮกเทคแดม นี่แหละครับหลักสูตรใหม่ของการวาง position แบบใหม่ของ katarina จะเรียกได้ว่ามันเป็น position บังคับโดนล้วงก็ได้นะซึ่งเอาจริงมันก็ไม่ได้ไร้เทียมทานนะครับเพราะถ้า katarina โดน damage หนักๆเนี่ยมันก็ตายได้เหมือนกันวิธีการแก้ทาง position แบบนี้ก็มีอยู่วิธีหนึ่งครับซึ่งเดี๋ยวตัวผมในอดีตจะอธิบายให้ฟัง katarina เนี่ยผมจะแนะนำให้เล่นเวลาที่ได้ผลไม้ Max Arcana นะครับเพราะว่ามันจะได้ damage ค่อนข้างเยอะแล้วมันจะสู้ late game กับ comp อื่นๆได้แต่ถ้าไม่ได้ damage มันจะขาดขาดแล้วก็จะไม่พอครับในคลิปต่อไปเดี๋ยวเป็น comp ที่น่าสนใจบ้างแล้วกันนะครับ comp ผลไม้ใหม่ที่ดูเล่นยากมากๆนะครับจริงๆคือโคตรยาก จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูกันในคลิปหน้าครับฝากกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์ไว้เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับขั้นแรกคือ rakan ต้องได้ผลไม้ Unstoppable พอ rakan ได้ผลไม้ Unstoppable เริ่ม fight มามันจะพุ่ง Key ของการวาง position คาตากับ Rakan ก็คือ เราจะต้องวางคาตากับ Rakan เนี่ยอยู่ใน side เดียวกัน สมมติว่าถ้าเราอยากจะเอาคาตาวางไว้ทางฝั่งขวา เราต้องเอา Rakan ยืนประมาณอย่างนี้ เพื่อให้มันพุ่งไปแล้วอยู่ประมาณตรงนี้ครับพอมันอยู่ประมาณตรงนี้ถึงแม้ว่าคาตาจะโดนเล็งก่อนเป็นเป้าหมายแรกใช่ไหมหลังจากที่คาตาปั่นสักนิดหนึ่งอ่ะการ target ตัวละครมันจะเปลี่ยนไปกลายเป็น Rakan ครับหรือถ้าย่ำแย่จริงๆก็คือ Edge of Night จะเด้งแล้วก็สุดท้ายจะไป target Rakan อยู่ดี แล้วพอ Rakan เข้าไปตรงกลางวงแบบเนี้ยมันจะเป็นการดูดให้ศัตรูเนี่ยอยู่กันเป็นวงกลม แล้วคาตาจะปาดได้ damage คุ้มมาก แล้วถ้าสมมติว่าช่องมันเกิดอุดตัน ไม่มีช่องให้คาตายืนในรอบๆของ Rakan ใช่ไหมมันอาจจะนะครับเกิด อาร์ เอ็น จี ที่คาตาไปปั่นข้างหลังเลย ซึ่งมันก็มีเคสนั้นอยู่ที่เราเห็นก็คือไปปั่นหลังเลย เออ ก็ถือว่าเป็นเคสที่แบบเราชนะแล้วอะถ้าอยู่ฝั่งนี้อ่ะก็ต้องวาง Rakan ไว้อยู่ตรงนี้ Rakan ก็จะพุ่งไปอยู่ตรงนี้ แล้วคาตาก็จะปั่น ปั่นอยู่รอบๆตัว Rakan นะครับ ส่วนอันดับที่ สอง คือเราต้องวางยูมิไว้อยู่ใน side เดียวกันด้วย เพราะยูมิจะเป็นตัวทำ damage รอง แล้วก็ตัวใส่พวกแบบ item ตัด heal หรืออาจจะเจาะก่อเวท ถ้า Rakan ไม่ได้ใส่ Ionic Spark นะครับ key ที่ สาม เลโอนาเลโอนาต้องอยู่ในจุดฝั่งตรงกันข้ามกับคาตาและ Rakan เพราะว่าถ้าคุณอยู่ในฝั่งนี้ใช่ปะเวลา fight มันเกิดขึ้นอ่ะสามตัวนี้เดินขึ้นไป แล้วฝั่งเนี้ยมันเป็น weak side ก็คือเป็นตัวละครที่ไม่หนา มันจะโดนฆ่า มันจะโดนฆ่า แล้วมันจะโดนกินพื้นที่ แล้วทำให้คาตามีโอกาสที่จะโดนตัว carry อีกฝั่งอะที่อยู่ฝั่งเนี้ยเดินมาแล้วตีตัวของคาตาตรงนี้ ดังนั้นการวางเลโอนาสังเกตว่าผมจะวางอย่างนั้นตลอดในทุกๆรอบ เพราะว่าเลโอนาสองดาวมันหนาระดับหนึ่ง มันก็จะช่วยยืนให้อยู่ฝั่งเนี้ยให้ฝั่งเนี้ยเสียเวลาจนคาตาได้ปั่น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 แล้วก็มาไถฝั่งนี้ต่อ เคยดวลรวมกลุ่มแทงไว้ขวาล่อ unstoppable แล้วยิงคาตาให้ติดเอาไว้ก่อน อ๋อ ก็คือแบบที่เขาแก้เลยปะจริง ๆ แล้วเขาวางแก้ position คาตาผมถูกปะพอมันพุ่งไปหากลุ่มที่ใหญ่ที่สุดใช่ไหมสมมุติว่า let's say ว่าพุ่งไปตรงเนี้ยคาตาก็จะอยู่ในตรงนี้ แล้วจะเกิดสถานการณ์ที่ตัวแบกเราจะยิงคาตาจน Edge of Night เด้งแล้วมีสิทธิ์ตายในที่สุดแต่กี้จริงๆผมเกือบแพ้นะ ถูกปะแต่สุดท้ายแล้วด้วยความเก็บ Max Arcana มาแล้วตัวหลังมี item ด้วยมันก็เลยชนะ